คลิปอันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเรื่อง เรียกว่าอะไรวะ เกี่ยวกับผ้าแต่ว่าคงไม่ได้ลง ตัว speed ให้ดูหรือว่าตัวอะไรให้ดูเพราะว่ามันทำเสร็จไปแล้วอะเราคงไม่นั่งทำใหม่หรอก ก่อนอื่น ตัวนี้มีอะไรแปลกมั่ง ตัวนี้เราก็เล่นบ้าเล่นบออีกแล้วอะนะ กดไงวะ ไม่ติด อ่าฮะ ก่อนอื่น ก็มาดูก่อน ตัวเส้นตัวอะไรเงี้ย จริงๆเราใช้สีดำตัดแล้วก็เหมือนเดิม ใช้เลือกพื้นที่แล้วก็ปรับให้มัน เฉพาะครอบคลุมบางส่วน แล้วก็เปลี่ยนจากเงาตรงเนี้ยสีดำให้เป็น สีเทาเทาฟ้าแทน เหตุผลเพราะว่าตัวผ้ามันสีขาวใช่ไหม ถ้าเป็นเงาดำปื๊ดเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างจะขัด เนี่ยเห็นไหม คือสีมันจะ แบบว่า เนี่ย มันจะชัดไปอ่ะ ประมาณนั้น ก็เลยต้องทำให้มันลง ซึ่งเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ไปนั่งทำเงาอย่างเงี้ยกระจึกกระจึกเนี่ย ไอ้เงาอย่างนี้มันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่เลย ตรงในส่วนของผ้า จะเน้นเฉพาะเรื่องผ้านะ ไม่พูดเรื่องผม ไม่พูดเรื่องอะไรเนาะ ตัวผ้าจะเห็นว่ามีผ้าทั้งหมด 3 ชิ้น 3 ชิ้น 3 สี ซึ่งตรงนี้เราก็ทำ mark ไว้ 3 ตัว 3 ตัว layer ใน mark ของ 3 ตัว layer เนี่ย แน่นอนบนสุดก็เป็นสีขาว ถัดมาก็เป็น สีม่วง แล้วก็เป็นสี ม่วงน้ำเงิน ก็ เราระบายสีขาวก่อน แล้วไอ้2ตัวเนี้ยเราปาดแค่ประมาณ3จึกอะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงอะไรให้มันยุ่งยากเหมือนในตัวสีขาว อย่างที่บอกในความคิดเราว่าสีขาวเป็นสีที่ลงยากที่สุด ในบรรดาสีทั้งหมด นี้เดี๋ยวเรามาดูกัน layer ตรงส่วนของตรงเนี้ย เราทำไว้ 3 layer 1 layer ของ สีเงา base 2 layer ของสีขาว 3 layer ของ ตัวสีเงา แต่ปกติเวลาเราลงอ่ะ ทุกทีเราลงให้ดู เราจะบอกว่าเราจะเอาตัวสีเงาอ่ะ วางไว้อันดับ2เราจะลงก่อน แล้วเราค่อยลงสีขาว ถูกปะแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้เราเล่น เรา ลงสีขาวก่อน แล้วเราลบสีขาวทิ้ง แล้วค่อยไปพ่นสีเพิ่ม ฟังแล้วงงไหมมันก็อารมณ์มันก็คล้ายๆกันอะแต่ประเด็นที่ทำแบบนั้นเพราะว่า รอยยับของผ้ามันเยอะมากอะ ถ้าเราไปนั่งค่อยๆทีละหนึ่งจึกจึกจึกเนี่ย เราหมดแรงตายก่อน ถามว่าผ้าเรามีทริคอะไรในการวาดไหมไม่มีอะเราส่วนใหญ่เราก็นั่งมองแล้วเราก็คิดว่าผ้านะลากยาวๆเนี่ย ในทับที่หนึ่งมันรอนอยู่ตรงไหนรอนอยู่ตรงไหนแล้วเราค่อยๆมั่วลงไปมั่วลงไปเรื่อยๆ พูดตรงๆเลยว่ามั่ว ไม่มีทริคอะไรเลยมั่วอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะตัวสีเบจ สีเบจเห็นอะไรปะ ตรงนี้มีเงาดำด้วยใช่ไหมเงาดำเนี่ยอยู่อีก layer หนึ่งซึ่ง ไม่ได้อยู่ layer เกี่ยวกับผ้าเลย ไม่งงนะตัวนี้เรา เอาไว้ทำเก็บทีหลังเฉยๆ อ่ะเก็บมันไปก่อน ก็ในส่วนของผ้า base เราเอาสีเข้มลง แล้วเราก็ตามด้วยการพ่นสีขาว ให้ได้สีแบบนี้ นะแล้วเราถึงจะมาพ่น สีอะไรวะ สีเขียวเข้ม ลงมาช่วงตรงนี้เพื่อให้มันเป็นเงาอีกชั้นหนึ่งแล้วเราค่อยลงสีน้ำเงิน ฟังไม่ผิดหรอกเราลงสีน้ำเงิน เนี่ยมันก็ให้สีออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราลองปิดสีขาวดูนะ แหว่งกระจุย <laughs> หาไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆก็คือเราลงสีขาวก่อนเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นเลย เราจะไม่เห็นเลยว่าไอ้ส่วนที่สีขาวมันทับไปแล้วอะ พอเราลงเงาตรงนี้เสร็จอะจริงๆส่วนไหนมันโอมันไม่โอ คือเห็นไหมว่าเราไม่ได้ลงเนี้ยบอะ ลักไก่อีกแล้ว <laughs> แล้วถามว่าตรงนี้ในส่วนตรงนี้เห็นใช่ไหมมันเหมือนมัน bling เวอร์วิงเวอร์เหมือนกับมีอะไรก็ไม่รู้ bling bling มาตรงนี้ก็ bling bling ออกมาเพราะว่า เมื่อเปิดอันที่เป็นสีขาวเนี่ย ส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนที่ล้ำออกมาเราก็เลยมาจัดการใน layer ของเงาไปเลย คือเราลบลงไปเลยใน layer ที่สองอะ แล้วสีขาวเราลบแค่ไหนเกลี่ยไว้แค่ไหนเราทิ้งมันแค่นั้นเลยเราไม่ยุ่งเลย เรามาเล่นเอา layer ตรงกลางแทน มันก็เลยให้สีที่เป็นมิติที่ เรียกว่าอะไรเดีย มิติแปลกๆมั้ง คือปกติสีเล่นออกมามันจะไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเล่นอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรเล่นอย่างนี้มันก็ เหมือนกับมันไม่ค่อยเงียบไง ประมาณนั่นแหละ แต่ตัวนี้ใส่เงาลงไปเปิดใช่ไหมพอใส่เงาเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่งจะเห็นได้เลยว่า เนี่ย ความลึกของสีมันมีขึ้นอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในส่วนของเงา ที่เป็น shadow ตรงนี้มันอยู่ระหว่างผมกับเสื้อ เพราะว่าเราทำมันไว้เพื่อที่จะมากลบ ช่วงตรงนี้ ช่วงตรงนี้ที่เราไม่ได้ลง เห็นปะ เงาของตัวซินแบตกับตัววัตถุเราไม่ได้ลงไว้ ให้มันกลมกลืนเราเลยต้องใส่ลงไปอีกหนึ่งชั้น ก็อาศัยว่าทำทับไปเรื่อยๆอ่ะมันก็โอนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าสีขาว ถ้าเราเล่นจริงๆตัวสีขาว เราปาดประมาณช่วงตรงไหนบ้างช่วงที่เราลงบาดสีขาวเยอะจะเป็น ช่วงนี้ ตรงนี้ แล้วก็โผล่ตรงอีกทีตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ นะ ส่วนตรงกลางๆเนี่ยแทบจะไม่สะท้อนเลยอะ ก็คือเราปล่อยให้มันเป็นเงาเป็นวงไปเลย ส่วนในด้านของการเรียกว่าอะไรนะการวาดรอยยับของผ้าด้วยปากกา มีผล เยอะเหมือนกันสำหรับการลงเงาเพราะว่ามันเหมือนกับเป็น mark ให้เรารู้ว่าตรงไหนมันจะเป็นรอยยับอะ เพราะอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราปิด layer เงาของผ้าออก ปิดหมดเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาเล่นตรง layer ที่เป็น layer เล่นๆนะ ก็คือแล ให้เห็นว่าเนี่ยช่วงมันเป็นช่วงประมาณอย่างเงี้ย ผ้ามันจะยกขึ้นพอดี นะ คือถามว่าถ้าเราลงอย่างเช่นสมมุติว่าผ้าเสื้อปื๊ด มีรอยยับนิดนึงอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม คือตรงส่วนที่มันบุ๋มลงไปอ่ะมันก็ต้อง เป็นเงาอยู่แล้ว ถามว่าบุ๋มลงไปนี่ดูยังไงบุ๋มลงไปก็ดูไอ้ประเภทพวกสามเหลี่ยมอ่ะ วาดสามเหลี่ยมเข้าไป <laughs> ช่วยเนาะแหมมีแต่สามเหลี่ยมเห็นป่ะ เราทำสามเหลี่ยมทั้งนั้นอ่ะเรา ก็คือเราลากยาวแล้วเราใส่สามเหลี่ยมลงไปอ่ะ ใส่สามเหลี่ยมลงไปโชคดีที่ภาพนี้เรามีถมสีดำตรงเนี้ยตรงกระจุกกระจุกเนี่ยไม่งั้นมันจะมองยาก แต่ที่เราถมนี่เราแค่ทดลองดูเฉยๆว่าถ้าเราเล่นตัดเส้นแบบนี้แล้วเราถมแบบนี้ ภาพมันออกมาสวยไหมซึ่งผลการสรุปของเราก็คือเราไม่เหมาะกับการถมแบบนี้เพราะว่ามันดูแล้วเหมือนกับ น้ำหนักมันดูตลกอะ สำหรับเรานะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีเล่นเส้นต่อไปเพราะว่าเราว่าถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเส้นมันควรใหญ่กว่านี้เส้นมันไม่น่าจะใหญ่ แต่ว่าเนื่องจากเราลงไปใน layer ที่มันเป็นเส้นดำเลยเนี่ยมันก็เลย เจ๊งเอาออกไม่ได้จบกัน <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะ